ค่ะเดี๋ยวนุ่นอธิบายให้ฟังคร่าวๆว่าสองตัวนี้ต่างกันอย่างไร เพราะว่ามีพี่ๆสมาชิกหลายๆคนถามกันมาว่าน้องคะกันแดดสองตัวนี้มันต่างกันยังไงแล้วพี่ควรจะใช้ตัวไหนค่ะ อขอสไลด์ขึ้นเลยนะคะสำหรับ กันแดดสองตัวที่ผ่านมานี้ค่ะ มาเริ่มกันที่ตัวแรกเลยค่ะ Atomy Sunscreen เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวกแล้วก็ พี เอ สามบวกค่ะ แตกต่างจาก Atomy Essence Sunscreen เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวก พี เอ สี่ บวกอย่างไรค่ะเรามาดูกันที่เนื้อของผลิตภัณฑ์ค่ะ โดย เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวก พี เอ สาม บวกค่ะ เนื้อของเขาค่ะ อย่างที่พี่ๆทราบเมื่อสักครู่นี้ค่ะ ว่าจะเป็นเนื้อแบบเป็นเนื้อ matte ค่ะ กันน้ำได้ดีเหมาะกับกิจกรรมพวกไปดำน้ำไปทะเลค่ะ หรือกิจกรรมที่เรากางแจ้ง outdoor ค่ะ ส่วนตัว Essence ค่ะ เนื้อของเขาค่ะ จะเป็นเนื้อของชนิดน้ำมันในน้ำค่ะ การกระจายก็จะอยู่ในแบบ base น้ำจะเหมาะกับชีวิตประจำวันทำงานออฟฟิศไปเที่ยวไปช้อปปิ้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะเหมาะกับตัวเนื้อ Essence มากกว่าค่ะ ไปดูเรื่องของการเกิด emulsion ค่ะ การเกิด emulsion คืออะไรค่ะ อย่างที่พูดไปเมื่อสักครู่นี้ค่ะ ตัว เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวก พี เอ สาม บวกค่ะ ก็จะเหมาะกับกิจกรรมกลางแจ้งค่ะ ส่วนตัวเนื้อ Essence ค่ะ จะเป็นกระบวนการผลิตเดียวค่ะ จะเป็นการผลิตแบบเดียวกันกับโลชั่นค่ะ แล้วก็ครีม แล้วก็เนื้อ Essence ต่างๆค่ะ ดังนั้นค่ะ เนื้อ Essence ค่ะ มันบอกอยู่แล้วค่ะ ว่าเหมาะกับการใช้ทุกวันในชีวิตประจำวันค่ะ เนื้อสัมผัสค่ะ เนื้อสัมผัสของตัว เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวก พี เอ สาม บวกค่ะ เนื้อสัมผัสบางเบาค่ะ ติดทน กันน้ำกันเหงื่อค่ะ แล้วก็ไม่เป็นคราบระหว่างวันค่ะ ส่วนเนื้อของ Essence ค่ะ จะมีความชุ่มชื้นสูงค่ะ แล้วก็มีความสัมผัสเนียนนุ่มค่ะ อย่างที่เราทดสอบไปกันแล้วค่ะ แล้วก็เนื้ออตอนสุดท้ายค่ะ จะเป็นเนื้อบางเบา เนื้อ matte ส่วนตัว Essence ค่ะ จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่สามารถล้างน้ำออกได้ง่ายค่ะ ดังนั้นค่ะ ถ้าเกิดสมมติมีลูกค้ามาถามค่ะว่าเราควรใช้ครีมกันแดดประเภทไหนค่ะ เราก็สามารถแนะนำได้เลยว่าถ้าเกิดกิจกรรม hardcore หนักๆเลยก็แนะนำเป็นตัวตัว Atomy เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวก พี เอ สาม บวกไปเลยค่ะ ถ้าเกิดเราเน้นบำรุงหน่อยหรือว่าทำงานออฟฟิศเราก็เน้นไปเรื่องของตัว Essence Sunscreen เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวก พี เอ สี่ บวกไปเลยค่ะ โอเคค่ะ หลังจากที่เราทาครีมกันแดดเรียบร้อยแล้วค่ะ นุ่นก็มีเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆที่ใช้ครีมกันแดดให้มีประสิทธิภาพค่ะ ก็จะเป็นวิธีการใช้ครีมกันแดดให้ได้ให้ได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะ ใช้ในขนาดประมาณเหรียญสิบหรือว่าสองข้อนิ้วของเราค่ะ ปริมาณหนึ่งช้อนชาตามในวิดีโอคลิปนะคะ อ่าในวิดีในวิดีโอคลิปค่ะ เขาแจ้งไว้ว่า วิธีใช้ครีมกันแดดให้ได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ ควรใช้ในปริมาณเท่ากับเหรียญสิบหนึ่งเหรียญค่ะ หรืออ่าหรือปริมาณเท่ากับแนวยาวสองข้อนิ้วของเราค่ะ ประมาณนี้เลยค่ะบำรุงเข้าไปใช่แนวยาวสองข้อนิ้วค่ะ แล้วก็เพื่อให้ได้ประสิทธิภาพที่ดีค่ะ หลังจากที่เราทาครีมกันแดดแล้วค่ะ เราควรทิ้งไว้ประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ นาทีค่ะ เพื่ออให้สารกันแดดได้ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพนะคะ ตอน